อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีตอนยามค่ำคืนนะครับผมก็อ่ะคืนนี้นะครับก็เป็นคืนที่สองแล้วนะครับผมสำหรับการไปบัตรภารกิจของอ่าพวกผมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็อ่าสวัสดียามค่ำคืนที่เหน็บหนาวนะครับก็คืนนี้ก็อ่ามาอยู่ในป่าเช่นเคยนะครับผมก็ <coughs> พวกผมก็ปฏิบัติแบบนี้กันอยู่ตลอดนะครับเมื่อยามไปบัติหน้าที่นะครับผมก็ การรักษาความปลอดภัยการระวังป้องกันให้กันและกันและก็การดูแลความปลอดภัยให้กับ พี่น้องประชาชนชาวบ้านในพื้นที่นะครับผมเพื่อความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือของทางราชการนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ต้องดูแลความปลอดภัยหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตหรืออะไรต่างนะครับผมก็โอเคนะครับก็คืนนี้นะครับ ก็หลังจาก เมื่อกี้หลังจากที่ฝนตกไปแล้วนะครับผมก็บรรยากาศที่ว่าเหน็บหนาวน่าดูเลยนะครับก็เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ พวกผมก็ต้องดำรงชีพอยู่ในป่าเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาก่อไฟนะครับจะมาก่อไฟเพื่อ เพื่อที่จะได้ ผิงไฟกันนะครับตอนที่ ตอนที่ว่านั่งเข้าเข้าเวรเข้ายามแรงต่างนะครับ เพื่อจะไม่เป็นไข้ป่าไม่เป็น ไม่ป่วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟเพื่อผิงกันบางคนพี่น้องบางคนถามว่าแล้วก่อไฟนะครับอืมก่อไฟแล้วไม่กลัวเขาเห็นเหรอก่อไฟไม่ไม่กลัวฝ่ายตรงข้ามจะรู้จุดเหรอนะครับก็ มันก็มีคำตอบให้นะครับผมถ้าเราอยู่ในพื้นที่นะครับถ้าเราอยู่ในพื้นที่ในบ้านเป้าหมายจริงๆนะครับผมคือเราก่อไม่ได้เลยนะครับอ่าถ้าอยู่ในหมู่บ้านที่ว่าเขาเรียกว่าอ่าเป็นบ้านเป้าหมายอ่าเป็นบ้านเป้าหมายนะครับก็อ่าเราจะอ่าก่อไฟลักษณะนี้ไม่ได้เลยนะครับแต่นี่คือมันอ่าเราประเมินแล้วว่าอ่าพื้นที่ตรงนี้นะครับอ่าคือมันอยู่ห่างไกลจากพื้นที่เป้าหมายสักหน่อยนะครับผมแต่คือประมาทไม่ได้นะครับพื้นที่แบบนี้คือเป็นพื้นที่ที่ว่าฝ่ายตรงข้ามเพ่งเล็งอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับผมก็คอยจับตามองเจ้าหน้าที่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่ผมจะมาก่อไฟได้นะครับการที่ผมจะมาก่อไฟได้ผมก็ต้องเลือกพื้นที่ด้วยนะครับเลือกพื้นที่ที่ว่า ง่ายๆว่ามองจากด้านนอกไม่เห็นนะครับเราประเมินแล้วว่ามันปลอดภัยนะครับประเมินเมื่อประเมินแล้วว่าปลอดภัยเราก็สามารถที่ว่าก่อไฟ ผิงไฟให้หายหนาวได้นะครับผมแต่ถ้า ไอเราไปตั้งตั้งฐานลาดตระเวนตรงพื้นที่ที่ว่ามันสามารถสังเกตการได้เห็น สามารถสังเกตการเห็นได้ง่ายนะครับเราก็ไม่สามารถก่อไฟได้นะครับเพื่อในการอำพรางสถานที่ตั้งของเราด้วยนะครับผม เพื่อความปลอดภัยนะครับถ้าเราไม่อำพราง จำพวกสถานที่ตั้งนะครับที่หยุดหน่วยสถานที่ตั้งหยุดกินข้าวกินอะไรนี้อาจจะเป็นอันตรายนะครับผมเพราะว่า เราไม่รู้ว่าตอนไหนที่ฝ่ายตรงข้ามเขาจะเข้ามาโจมตีเรานะครับบางทีมาในรูปแบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของชาวบ้าน เขาแล้วแต่มาในรูปแบบของคนเลี้ยงงัวมาในรูปแบบของคนกรีดยางต่างๆนะครับก็ มีหลายรูปแบบเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนดีเป็นคนไม่ดีใครเป็นฝ่ายตรงข้ามบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เรา พึงระลึกไว้นะครับก็คือความปลอดภัยเราต้องระลึกตั้งไว้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราจะ หวาดระแวงนะครับไม่ใช่แต่คือเราระวังป้องกันไว้ดีกว่านะครับผมดีกว่าแก้นะครับผมเพราะว่าเรามาอยู่ในพื้นที่นี้นะครับมันอันตรายทุก ทุกตารางนิ้วเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากฝ่ายตรงข้ามนะครับที่คอยจะมาเล่นงานหรือว่าจะมาโจมตีหรืออันตรายจาก จำพวกสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขออะไรต่างๆนะครับก็อยู่ในป่านะครับ ไอ ความอันตรายในป่ามันก็อันตรายเยอะพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่าเรามาอยู่ในพื้นที่นะก็ ในตำนองที่ว่าเรามาอยู่ในพื้นที่ของสัตว์สัตว์มีพิษอะไรต่างๆนะครับไม่ว่า เริ่มจากสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะครับจำพวกตัวเยมันจำพวกแมลงป่องจำพวกตะขาบ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยก็จำพวกงูนะครับ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยก็จำพวกงู ใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยก็จำพวกสัตว์ล่าเนื้ออะไรต่างๆนะครับสัตว์ล่าเนื้อก็ยังมีนะครับผมจำพวกเสือจำพวกอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าตรงไหนพื้นที่ตรงไหนมีนะครับเราก็จะได้ยินเสียงนะครับจะได้ยินเสียง เสียงที่ว่ามันร้องมาจากไกลๆนะครับผม ก็จากประสบการณ์จากเหตุการณ์ที่ว่าผมเคยประสบประสบพบเจอมานะครับก็เคยไปขึ้นเขา ลูกหนึ่งนะครับที่ในจังหวัดนราธิวาสนะครับผม เสร็จแล้วไปตั้งฐานลาดตระเวนนะครับก็ได้ยิน ได้ยินเสียงเสือร้องมาไกลๆนะครับผมก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาใกล้มันจะมาเร็วขนาดนั้นนะครับก็มีกำลังพล นะครับมีกำลังพลคนหนึ่งนะครับที่ว่าอืม เข้าไปทำธุระในป่านะครับผมผมไม่ต้องบอกนะครับว่าไปทำธุระอะไรนะครับก็ไปทำธุระนะครับเขาก็ย่องมาเลยนะย่องมาเลยพี่น้องย่องมาด้านหลัง เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้แก๊กเดียวนะครับได้ยินเสียงเท่านั้นเองนะครับหันไปดูมาถึงตัวแล้วพี่น้องอ่ามาถึงตัวแล้วนะครับอ่าหลังจากนั้นนี่คือไม่ต้องถามนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็อ่านี่คืออ่า ไอ้จำพวกสัตว์ สัตว์ป่าที่อันตรายนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือกองไฟนะครับกองไฟนี่คือเราสามารถที่ว่าช่วยเราได้นะครับผมจำพวกสัตว์ป่านี่คือเขาจะกลัวไฟนะครับผม ก็จะกลัวไฟถ้าเราจุดไฟตั้งไว้สักหน่อยนี่ก็ดีนะครับผมแต่ถ้า พื้นที่ตรงไหนเราประเมินแล้วไม่สามารถก่อไฟได้แต่เรายังดื้อที่จะก่อนะครับก็จะเกิดอันตรายมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับผม เนื่องจากอันตรายที่มานี่คือมากับคนนะครับไม่ได้มากับสัตว์ ไม่ได้มากับสัตว์ป่านะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือต้องระวังรอบด้านเลยนะครับต้องระวังรอบด้านเลยไม่ว่าอันตรายจากสัตว์ป่าหรืออันตรายจากคนนะครับผมคือการเป็นฐานพรานนะครับการเป็นฐานพรานนี่คือมันต้อง รอบรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมวิถี การดำรงชีพในป่านะครับบางทีนี่คือผมมาเล่าให้พี่น้องฟังตรงนี้อาจจะยังถ่ายทอดให้พี่น้องฟังยังไม่หมดนะครับที่ว่าพบเจออีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออยากให้พี่น้องได้รู้ตั้งไว้ว่าการดำรงชีพในป่านะครับมันไม่ได้ง่ายเหมือนกับที่ทุกคนคิดเลยนะครับผมยิ่งเป็นการดำรงชีพในป่าในพื้นที่เสี่ยงอันตราย จากโจรจากฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับต้องระวัง ทวีคูณไปเลยนะครับผม อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนกับเราดำรงชีพในป่าในป่าแถบด้านบนภาคกลางภาค เหนือภาคอีสานนะครับมันก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับวิถีชีวิตการดำรงชีพในป่าหากินไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมหากินในป่าดำรงชีพในป่านอนในป่าในทำนองนี้นะครับแต่ว่าการดำรงชีพในป่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับมันก็ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับผม เหมือนกับมาสองรูปแบบมาบวกมารวมกันอยู่ในที่เดียวกันเลยนะครับทั้งโดนทั้งดำรงชีพในป่านะครับหาอยู่หากินแรงต่างแล้วก็มานอนป่าทนกับความเหน็บหนาวทนกับสายฝนนะครับทนกับลมหนาวทนกับสัตว์มีพิษนะครับต้อง ต้องทนกับ จำพวก จำพวก ผู้ก่อความไม่สงบอีกนะครับผมก็ รอบด้านเหลือเกินนะครับผม ไอสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขอยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอาวุธปืนใดเข้ามายิงนะครับอาจจะพรากชีวิตเราไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือ การเป็นอยู่นะครับการเป็นอยู่การระวังป้องกัน ไอ้ที่เราหยุดหน่วยตั้งฐานลาดตระเวนนะครับมันก็ต้องรัดกุมนะครับผมไม่ว่าจะ ไม่ว่าเราจะพลิกเพลงเอา ระวังป้องกันในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับผม ก็ขอบอกตั้งไว้ว่ามันอันตรายนะครับผมก็ <coughs> นี่ตอนนี้นะครับตอนนี้ผมก็กะว่าจะ ก่อไฟก่อนนะครับผมก็มาอยู่ในป่านะครับจุดที่ว่าผมก่อไฟตอนนี้นะครับคือมันสังเกตการอยู่จากด้านนอกเนี่ยถ้าเราอยู่ด้านนอกนี่คือ เราไม่สามารถมองเข้ามา เห็นได้ด้านในนะครับเราไม่สามารถมองเห็นเข้ามาถึงด้านในได้นะครับไม่ว่าเราจะใช้แสงแต่ถ้าเราใช้แสงไฟฉายนะครับส่องขึ้นฟ้าส่องขึ้นกิ่งไม้อะไรแบบนี้โอเคนะครับด้านนอกอาจจะมองเห็นนะครับผมแสงไฟแวบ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 แต่ถ้า เป็นแสงไฟก่อจากพื้นดินนะครับมองจากจากด้านนอกเราจะมองไม่เห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลือกพื้นที่เหมือนกันนะครับผมในการก่อไฟนะครับผมเดี๋ยวเพื่อในการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะมาก่อไฟนะครับเพื่ออบอุ่นร่างกายนะครับในยามที่ค่ำคืนที่เหน็บหนาวนะครับผมผมก็ต้องขออนุญาตก่อไฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ยุงก็เยอะมากเลยพี่น้อง ยุงเยอะมาก อ่ะ ก็อย่างน้อยๆนะครับก็ยังมีฟันที่ได้ไล่ยุงด้วยนะครับคืออ่าอยู่ในป่านี่คือยุงเยอะมากเลยนะครับพี่น้องและก็เสี่ยงต่ออ่าการเป็นโรคมาลาเรียมากเลยนะครับอ่าและก็ในพื้นที่ที่ผมอยู่นี่คือ อ่าส่วนมากนี่มันจะมีเชื้อมาลาเรียอ่าระบาดอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ การป้องกันยุงกัดตั้งไว้นี่คือจะดีมากเลยนะครับอ่าไม่งั้นนี่คือถ้าเราไม่สนใจเรื่องยุงกัดนี่อาจจะเป็นไข้ป่าได้นะครับอ่าเพราะว่ามันเคยมีนะครับผม มันเคยมีอ่าหน่วยทหารพรานเหมือนกันนะครับที่ออกอ่าจรยุทธ์ในป่านะครับผมเสร็จแล้วก็อ่า อ่ากลับไปนะครับก็เป็นไข้มาลาเรียนะครับคิดว่าเป็นไข้หวัดนะครับผมก็กินยานะครับอ่าหลังกินยาอ่าบรรเทาอาการนะครับผมอ่าก็ยังไม่ไปโรงพยาบาลนะครับก็หลังจากนั้นนะครับมาลาเรียขึ้นสมองนะครับก็อ่า ก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับก็อ่าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ใกล้ป่านะครับใกล้ป่านี่คือสำคัญมากเลยนะครับผมถ้าไปส่งโรงพยาบาลไปรักษาไม่ทันนี่นะครับก็อาจจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับผมก็ไอสิ่งที่ว่าผมกลัว กลัวไอสิ่งที่ว่าผมกลัวมากเหมือนกันนะครับก็คือไข้ป่านะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องรักษาตัวตั้งไว้ให้ดีนะครับเรื่องการยุงกัดแรงต่างนะครับอาจจะเป็นไข้ป่าได้นะครับบวกกับอากาศหนาวด้วยในพื้นที่นะครับตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายจมูกเลยนะครับไม่ค่อยสบายจมูกสักเท่าไหร่นะครับเหมือนกับจะเป็นหวัดเลยนะครับผมก็ต้องก่อไฟนะครับบรรเทาความหนาวนะบรรเทา อาการหนาวนะครับบรรเทาความหนาวเหน็บหนาวเย็นนะครับผมอ่า นี่ดูพี่น้องแล้วมันก่อยากด้วยนะครับก่อไฟนี่เมื่อกี้ฝนก็ตกลงมานะครับผมไม้ฟงไม้ฟืนไรเปียกหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการดำรงชีพในป่านะครับอย่าว่าเรื่องอื่นเลยแค่เรื่องก่อไฟนะครับก็ยากแล้วนะครับสำหรับบางคนนะครับผมก่อไฟให้ติดในป่านะครับก็แค่นี้ก็ยากแล้วนะครับไอ้ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเลยนะครับผมก็โอเคนะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกันมาด้วยนะครับให้ผมไปบัตรหน้าที่ ด้วยความปลอดภัยนะครับผมฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจกันมาเยอะๆนะครับผมพวกผมจะได้มีกำลังใจในการไปบัตรหน้าที่นะครับ ไม่ค่อยติดเลย เปียก มันเปียก โอ้ทั้งทากทั้งยุงเลยพี่น้อง ด้านบนทากข้างล่างยุงเลย ตัวใหญ่ด้วย นี่เลยพี่น้องดู อ่านี่เลยดู ตัวใหญ่มากด้วย นี่คืออุปสรรคเหมือนกันนะครับเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอ่ากับตัวทากนี่ ดูพี่น้อง โอ้ย อ่ะนะครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ไฟเริ่มจะติดแล้วนะครับฟันหึงแล้วนะครับผมก็ ก่อไฟยากมากเลยนะครับผมในพื้นที่ป่านะครับก็ ช่วงนี้มันเป็นฤดูหน้าฝนด้วยนะครับเป็นช่วงหน้าฝนเสร็จแล้วก็การที่เรามาดำรงชีพในป่านี่คือมันยากมากเลยนะครับพี่น้องมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายเลยนะครับอุปสรรคที่ว่าเราต้องพบเจอนะครับไม่ว่าจะเป็น ลักษณะ สภาพอากาศอะไรต่างๆนะครับสภาพอากาศเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวแดดออกนะครับ จนบางทีร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับผมอ่านี่คือสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับอืมและในจัดช่วงที่ว่าฝนตก พื้นดินชื้นๆนะครับบวกกับทากนะครับทากก็เยอะมากเลยนะครับก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ต้อง ที่ต้องระวังที่ต้องป้องกันนะครับผม บวกกับ บวกกับว่าจำพวกสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขออะไรต่างๆนะครับ สัตว์เงี้ยวเขี้ยวขออะไรต่างๆก็ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าฝนฝนตกนะครับเรากางเต็นท์ตั้งไว้กางผ้ายางตั้งไว้นะครับ สัตว์จำพวกนี้เขาก็หลบฝนมาอยู่ใต้เต็นท์เราเหมือนกันนะครับมาอยู่กับเรานะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องอยู่กับเขาไว้ได้นะครับ ต้องระวังนะครับตอนที่ลงจากเปลแรงต่างนะครับต้องส่องดูเท้าไว้ดีนะครับไม่งั้นนี่ไปเหยียบเขานะครับอาจจะโดนต่อยอาจจะโดน โดนกัดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือการดำรงชีพในป่าช่วงหน้าฝนนี่คือมันเป็นเรื่องที่ว่าอ่ามันเป็นเรื่องที่ว่าอ่ายากพอสมควรนะครับผมถ้าคนไม่มีประสบการณ์ในการดำรงชีพในป่านะครับก็ จะจะยากสักหน่อยนะครับจะลำบากมากเลยนะครับยิ่งยิ่งคนที่ว่าอยู่ในเมืองนะครับไม่เคยเข้าป่านะครับได้มานอนป่าสักคืนนะครับผมผมว่าคงคิดถึงที่นอนนุ่มๆแน่เลยคิดถึงแอร์เย็นๆแน่เลยนะครับผมอ่าอ่าลองพี่น้องลองนึกสภาพดูนะครับจากอ่าจากในเมืองนะครับนอนห้องแอร์อยู่นะครับแล้วก็มาดำรงชีพในป่าเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ไม่ถึงคืนนะครับน่าจะขอกลับแน่เลย <laughs> นะครับผมแต่ก็โอเคอ่าพวกผมก็อยู่กันได้นะครับผมพวกผมก็อ่าอยู่มาแบบนี้มาตั้งนานแล้วมาหลายปีแล้วนะครับแต่ละปีก็ผ่านทุกทุกทุกฤดูเลยนะครับผมอ่าแต่ละปีก็ผ่านทุกฤดูกาลของประเทศไทยนะครับผมในภาคใต้นี้ก็จะมีฤดูไหนบ้าง นะครับในภาคใต้นี้ก็จะมีจำพวกฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนแล้งนะครับและก็ช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวก็จะมีด้วยนะครับผม หน้าหนาวถึงแม้ว่าจะหนาวไม่เท่ากับไอ้ดอยอินทนนท์ไม่เท่ากับ ดอยต่างๆของภาคเหนือภาคอีสานนะครับแต่ก็หนาวหนาวน่าดูเหมือนกันนะครับปากปากอะไรนี่แตกหมดเลยนะครับผมอืมออกทำงานต่างๆนี่แบบว่าใส่เสื้อเกราะแบกเป้เดินนะครับใส่เสื้อเกราะแบกเป้เดินเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วนะครับเหงื่อยังไม่ไหลเลยนะครับช่วงที่หน้าหนาวจริงๆก็หนาวมากนะครับยิ่งอยู่บนป่าบนเขาด้วยนี่โอ้ยิ่งหนักเลยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คืออุปสรรคนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับคือ สิ่งที่แน่วแน่ที่สุดก็คือภารกิจนะครับภารกิจที่เราได้รับมาให้เราไปปฏิบัตินะครับเราต้องทำภารกิจให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับไม่ว่าสภาพแวดล้อมจะเป็นแบบไหนไม่ว่าฤดูกาลจะเป็นฤดูกาลไหนจะเป็นร้อนจะเป็นหนาวหรือว่าจะเป็นหน้าฝนนะครับแต่ภารกิจของเราที่ได้รับมาก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับผมถ้าเรา หยุดอยู่กับที่นะครับช่วงช่วงหน้าฝนเราไม่ทำงานนะครับช่วงแดดออกกล้ากล้าเราก็ไม่ทำงานนะครับ ถ้าแบบนั้นจริงๆนี่คือจะไม่ได้นะครับผมประเทศชาติจะหยุดอยู่กับที่นะครับจะไม่ไปไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือเราเป็นกำลังหลักของประเทศชาตินะครับเป็นทหารขึ้นชื่อว่าทหารนะครับก็คือรั้วของชาติบ้านเมืองนะครับ หรือว่ายกตัวอย่างให้ให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับเหมือนกับบ้านหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านหลังหนึ่ง มีกำแพงอยู่มีรั้วบ้านอยู่รั้วหนึ่งนะครับผมถ้าวันไหนไม่มีรั้วบ้านขึ้นมานะครับผมนึกพี่น้องลองนึกสภาพดูว่าคนในบ้านจะอยู่กันยังไงนะครับจะเจออะไรกันบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกที่หรือว่าบุกรุกเข้าในบ้านเราหรือว่า จำพวกขโมยอะไรต่างๆนะครับก็เข้ามาโดยที่ว่าเข้ามาง่ายๆไม่มีกำแพงบ้านไม่มีรั้วบ้านไม่มีประตูบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทหารนะครับเปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่งคือเป็นรั้วของรั้วของบ้านหรือว่ารั้วของชาติบ้านเมือง เป็นรั้วของชาติบ้านเมืองก็แล้วกันนะครับผมก็โอเคนะครับก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับก็คอยระวังความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องระวังความปลอดภัยให้กับตัวเราเองด้วยนะครับที่เรามาทำงานนะครับถ้าเราไม่สามารถระวังความปลอดภัยให้กับตัวเราเองนะครับเราไม่สามารถที่จะไประวังความปลอดภัยไปช่วยเหลือชาวบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่สำคัญที่สุดนะครับต้องระวังความปลอดภัยให้กับตัวเองให้มากที่สุดก่อนนะครับเมื่อตัวเราปลอดภัยแล้วเราสามารถที่ว่าไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ นะครับก็โอเคตามนี้เลยนะครับ ก็สภาพอากาศสภาพแวดล้อมในป่านะครับตอนนี้ก็ มันจะอากาศจะหนาวฝนจะตกนะครับสัตว์เงี้ยวเขี้ยวขอก็จะเยอะนะครับผม สิ่งที่สิ่งที่ผม พวกผมต้องต้องทำต้องไปบัตรนะครับยามค่ำคืนนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับเวรยามนะครับเวรยามนี่คือต้องจัดอยู่ตลอดนะครับ ไม่ใช่จัดเฉพาะกลางคืนนะครับผมกลางวันเราก็จัดนะครับผม เวรยามตลอดยี่สิบสี่เลยไม่ว่าช่วงกินข้าว ช่วงกินข้าวช่วงพักผ่อนก็ต้องมีเวรยามอยู่ตลอดนะครับ เวรยามนี่เป็น เป็นคนสำคัญเลยนะครับผม สมมุติว่าเราเหมือนผมนี่ผมมาหยุดหน่วยอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องมีเวรยามเหมือนผมนั่งก่อไฟอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องมีเวรยามที่คอยเฝ้าระวังป้องกันให้กับผมนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่มีเวรยามนะครับอาจจะโดนโจมตีได้นะครับผม ถ้าไม่มีเวรยามผมไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะครับว่าเราจะอยู่กันครบไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือเวรยามนี่คือสำคัญมากที่สุดเลยนะครับผมก็ของผมนี่นะครับก็จัดเวรยามอยู่ตลอดนะครับผมไม่ว่าตอนนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นหัวค่ำแล้วนะครับเป็นค่ำตอนค่ำแล้วนะครับก็จัดไปยันเช้าเลยนะครับอ่าคืออ่าจะบอกว่าอ่าจะบอกว่าไม่ได้นอนเต็มตื่นก็ว่าได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่าเพราะว่าพวกผมนี่คือไปบัตรกันมาจนชินแล้วนะครับอ่าเราอยู่กันมาแบบนี้อยู่มาหลายปีแล้วนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเวรยามเราก็ต้องมีนะครับอ่าเหมือนยกตัวอย่างเหมือนผมเข้าเข้าเวรยามอ่า เริ่มจากสองทุ่มยันถึงสี่ทุ่มคนต่อไปสี่ทุ่มยันถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งคนต่อไปตีหนึ่งยันถึงที่สามเลยก็ว่ากันไปแบบนั้นนะครับยันเช้าเลยนะครับอ่าช่วงกลางวันก็อ่าจัดวนกันแบบนั้นอยู่ตลอดนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญมากเลยเรื่องเวรยามนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมก็คืออืมเป็น <coughs> ผมจะพูดว่าไงดีอะนะครับผมจะพูดว่าแบบไหนคือมันเป็น ง่ายๆว่าเป็น อุปกรณ์ตุ้นอุปกรณ์ตุ้นแรงของเรานะครับอุปกรณ์ตุ้นแรงก็จำพวกลวดสะดุดอ่าจำพวกลวดสะดุดจำพวกนี้นะครับก็ต้องมีเหมือนกันต้องไปติดตั้งนะครับเป็นสัญญาณเตือนภัยแรงต่างก็ต้องติดตั้งนะครับอ่าบางทีกลางค่ำกลางคืนนะครับเวรยามอ่าการตรวจการในสายตาของอ่าในสายตาของเวรยามนะครับตอนกลางค่ำกลางคืนบางทีสายตาเรานี่อ่าตอนมืดค่ำนี่คืออาจจะมองไม่เห็นนะครับมองได้แค่ห้าเมตรสามเมตรอ่าประมาณนั้นนะครับเพราะมันมืดสายตาคนมันไม่เหมือนกับสายตาสัตว์ป่านะครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่แค่ สามสี่ เมตรนี่อ่าเลยไปจากนั้นก็เราก็มองไม่เห็นแล้วนะครับ อ่าอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือเราต้องอ่าติดตั้งเครื่องทุ่นแรงจำพวกนี้นะครับในระยะห่างจากสถานที่ตั้งของเราอ่าห้าสิบเมตรอ่าร้อยเมตรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ลักษณะภูมิประเทศนะครับผมเมื่อ เมื่อสัตว์ป่าหรือว่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามเข้ามานะครับ ก็มาจัดมาเตะลวดสะดุดนั้นนะครับ ก็จะเกิดระเบิดขึ้นมา หรือว่าจะเกิดเป็นสัญญาณเตือนไปเตือนเสียงให้เราได้รับรู้ว่ามีมี มีอะไรอย่างหนึ่งที่เข้ามาตอนนี้นะครับ เราจะได้ระวังภัยได้นะครับผมก็มันก็ดีไปอีกแบบนึงนะครับผม อ่าก็การไปบัตรยามค่ำคืนนะครับ ก็มีอยู่ไม่มากไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อันตรายน่าดูเหมือนกันนะครับผมอ่าเพราะว่าช่วงกลางวันเราก็ไปบัตรงานกันนะครับผมอ่าแต่บางช่วงบางเวลานะครับถ้ามีเหตุการณ์ต่างๆกลางค่ำกลางคืนพวกผมก็ออกลาดตระเวนนะครับ ไปควบคุมพื้นที่ต่างๆนะครับผม อ่าก็โอเคนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ก่อไฟติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าครับก็ แก้เหงากันนะครับ ก็ปิ้งปลา นั่งปิ้งปลากินเล่นกันนะครับ ผมก็ปลาจาก เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับอ่าก็ได้นั่งกินเล่นกันนะครับ ผมนั่งข้างกองไฟด้วยนะครับ จะได้ไม่หนาวนะครับผม นี่ปลา ก็ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นกับข้าวนะครับ ผมที่เหลือกินกันเมื่อตอน เมื่อตอนเที่ยงเออเมื่อตอนเย็นนะครับ ผม อ่านี่จะเป็นต้มไก่ปลาของอาจารย์เพชรนะครับ อันนี้สตอดองนะครับสตอดองชาวบ้านเอามาให้นะครับพี่น้องใจดีมากเลย นะครับ ก็อันนี้อันนี้ผักนะครับ ก็จะเป็นหยวกกล้วยนะครับ ผมอ่าเราไม่มีผักตามในเมืองเราก็หากินเอาตามภูมิประเทศนะครับ ก็เอาหยวกกล้วยมาทำมาทำผักกินนะครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่ะนะครับผมก็อ่าคลิปนี้นะครับอ่ายิบคลิปยามค่ำคืนนะครับ ผมก็อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ผมเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวผมได้เดี๋ยวอ่าคลิปต่อไปผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ผมวิถีชีวิตของทหารพรานนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พี่น้องคนไหนที่ยังไม่ติดตามตีก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมฝากติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมเพื่อไม่พลาดในการคลิปในการดูคลิปต่อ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 ไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ